ก็ชื่อรัฐ จำปามูลครับเป็น animator ครับ ชอบ animation มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับแล้ว ก็ลองผิดลองถูกหลายๆอย่างจนสุดท้ายก็ทำงานที่เราชอบดูแบบนี้ครับสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่า animation มันเป็นภาพเคลื่อนไหวที่มันมหัศจรรย์ครับคือเราสร้างชีวิตขึ้นมาจากลายเส้นจากอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงเนี้ยแล้วก็ มันเป็นเรื่องปกติที่ช่วงวัยหนึ่งเราจะสับสนเราจะไม่ชัวร์ว่าอะไรกันแน่มันใช่ไม่ใช่ ผู้ใหญ่บอกจะ ใช่กว่าที่เราคิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ จริงๆก็แค่ไม่อยากให้ปิดกันแล้วก็ไม่อยากให้ดื้อรั้นกับความคิดตัวเองเกินไป อยากให้เป็นประนอมและลองทุกอย่างลองทั้งที่เราเชื่อลองทั้งที่ คนอื่นบอกบ้างเงี้ยหรือว่าอีกอย่างนี้ที่สำคัญต่อจากการลองก็คือ อาจจะต้องหยุดบ้างครับหยุดเพื่อคิดว่าที่เราลองมันเป็นไงบ้างเนี่ยเพราะบางทีแบบว่ามันต้องมีช่วงเวลาที่เราถามตัวเองบ้างอะว่าไอ้ที่เราลองเป็นยังไงบ้างเราใช้ชีวิตผ่านมาปีนึงเราชอบมันจริงๆไหมเรามีอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าเราคุยกับตัวเองบ่อยๆแล้วเปิดกว้างทำหลายๆอย่างเนี่ยผมว่าวันหนึ่งมัน ก็จะเริ่มค่อยๆชัดขึ้นเองครับ การอ่านอย่างเดียวหรือว่าการดูคนอื่นอย่างเดียวเราไม่มีทางรู้เลยว่า ถ้าเปลี่ยนจากเขาเป็นตัวเราอ่ะ มันจะเหมือนกันไหมว่าอันไหนมันใช่จริงๆหรือเปล่าเราแค่ เห็นคนอื่นมาแล้วน่าจะดีดูมาน่าจะดีครับแต่ถ้าไม่ทำเราก็จะไม่รู้ว่ามันดีกับเราจริงไหมครับ